สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับช่องครูตั้มนะครับอีกคือเก่าคือหลังเนาะมื้อนี้ผมมีโอกาสนะครับได้มา เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้งเราเสือโกกนะครับซึ่ง บ้านบันจิกนะครับบ้าน ของลุงนะครับเนาะลุงตาย นะครับผู้เป็นผู้ติดตาม ไปหันมาหนีน้ำกันนะครับ มื้อนี้มาแถวบ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นนี่ก็ว่าธรรมดาได้พี่น้อง หาอยากหากิน ปลูกพริกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน พอดีว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ นะครับทงไฮ่ทงหน้าแล้วก็สิพามาเบิ่งหมูที่ครูตั้มเลี้ยงไว้พอดีมาฝาก เพิ่นไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับสิเป็นหมูอีหยังพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นนะครับเป็นหมูสวยน่ารัก หมูที่พี่น้องบ่เคยเห็นเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าบางคนก็ อาจจะเคยเห็นครับ เพราะว่า มันเป็นหมู แคระเวียดนาม หมูขาสั่น เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปลาตัวใหญ่แล้วพี่น้องตัวใหญ่แล้ว หมูครูตั้มครับหมูครูตั้ม นี่คือหมูแคะเวียดนามนะครับพี่น้อง ตัวกำลังใหญ่ครับ มีหอดซื้อเลยพี่น้องครับ ตัวหนึ่งนี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้คือซื้อลูลูครับ ตัวนี้ล่าล่าพี่น้อง ร้านตั้งซื้อให้ พี่น้องเคยเห็นบ่ นี่คือหมูสวยงามครับเป็นรายได้ดีอีกแบบหนึ่งครับ ขันแม่นเลี้ยงให้ตัวใหญ่นะครับเป็นหมูสวยงาม หมูไว้ถ้าเลี้ยงเหรียญเป็นหมูที่หูจะคว่ำแห้งพี่น้อง ขันแม่นออกลูกมานี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ขายราคาสูงครับ เขาขาย ตัวบ่ทันใหญ่เขาก็เริ่มขายแล้วพี่น้อง บางคนเขาก็ขายตัวหนึ่งตกอยู่ ตัวละ 1,500ครับ ออกมาใหม่ๆได้45มื้อเขาก็เริ่ม ปล่อยขายนะครับหรือกำลังยานม แค่ช่วงแรกๆก็ คือต้องกินหัวอาหารครับหัวอาหาร หมูน้อยครับ หัวอาหารหมูน้อย ผสมกับ ห้ำอ่อน นะครับผสมน้ำจักหน่อยผสมห้ำ แล้วก็หัวอาหารครับแต่ถ้า ในช่วงแรกๆนี่เราต้องผสมกับหัวอาหารหมูหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่น ถ้าเป็นใส่ห้ำให้เพิ่นกินเลยเพิ่นสิบ่กิน นี่คือ น้อง ลาล่า อันนี้น้องลูลูครับ ตัวแม่ทั้งสองครับพี่น้อง นี่คือหมูครูตั้มครับ มาเยี่ยมชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บางคนว่าเห็นมาตัวน้อยๆเป็นตาฮักดีเพิ่นว่า ครับคือตอนนี้น้ำหนักน้องก็ น่าจะอยู่ประมาณตัวใหญ่ก็สิอยู่ประมาณ20กิโลครับ ตัวน้อยก็สิอยู่ประมาณเกือบ20กิโลนะครับหรือว่าเกือบ20โลครับ ตัวนี้คือตัวแม่ทั้งสองพี่น้องครับ นะครับตอนนี้ก็ พอเพิ่นกำลัง เอาห้ำมาอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแต่บ้าน นะครับ
อิหยัง
ตอนนี้ตก20กิโลบ่พอ
หมูมันบ่
แม่นครับถึงบ่
ตัวใหญ่นั่นประมาณเท่ากลัวอยู่
ประมาณ20กว่า
แม่ตัวน้อยบ่ถึง ตัวน้อยสิอยู่ประมาณ10 กว่าโล
ตัวน้อยก็อยู่ประมาณ10กิโลเกือบ20โลเนาะ
แม่น ตัวน้อยสิอยู่ประมาณ16 17โลนี่ล่ะ
กินห้ำดีบ่
กินห้ามเลยดี
ให้มื้อละจักเทื่อ
มื้อละสองเทื่อ
มื้อละสองเทื่อ
แม่น
กับผสมบางเทื่อก็ให้ผักให้หญ้าเนี่ย
แม่นทั้งเทื่อกับข้าวเหนียวเฮานี่ละข้าวเฮากินบ่เบิดเป็นข้าวเย็นข้าวหยังเฮานี่เฮามาแช่น้ำแล้วได้น้ำให้มันกิน
อ๋อ
มันก็กินดีอยู่
นี่แหละครับคือผู้ดูแลนะครับนี่ครับคือพอลุงตายนะครับลุงตายเราเสือโกกนี่ละ
อันนี้ก็ตัวน้อยที่มันกินบ่ทันเขา
เพราะว่า มันก็เป็นจังซี่มามันเป็นน้ำนิสัยหมูนำ
มันก็บ่ได้
ลังโตมันก็อันนี้เนาะลังโตมันก็กินดี
มันก็บ่ได้หยังมัน กินแล้วมันก็แย่งกันแล้วก็เฮ็ดน้ำขวมบานนี้ ก็บ่หยัง
หมูนี่คือพี่น้องเขาเรียกว่าหมูแคะสวยงาม หมูแคะเวียดนามนะครับ แต่ว่าเลี้ยงไว้ถ้าผู้ลางคนเขาก็เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งผู้ลางคนก็เลี้ยงไว้ถ้าขายถ้ากินก็มีครับ อันนี้เลี้ยงง่ายครับ อยากรู้ว่าง่ายบ่ง่ายต้องถามผู้เลี้ยง
เลี้ยงง่ายอยู่แต่ว่า มันก็คือบ่ง่ายนะเพราะมันกินหลาย
มันเป็นหมูที่ ลักษณะพิเศษคือขามันสั่นพี่น้องแต่ว่าโตมันก็ใหญ่ ลำโตนี่ เกือบ200 โลก็มีผู้ใด โตแม่ ผมเห็นอยู่บ้านเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นเลี้ยงไว้ย่างอยู่ในบ้านต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม คือตอนนี้กำลังปล่อยไปให้กินห้ำอย่างเดียวเนาะ
แม่น
ตอนนี้คือกินห้ำเป็นแล้ว
แล้ว
บ่กินหัวอาหารแล้วครับพี่น้อง นี่ครับคือ บรรยากาศ นะครับ
หัวอาหารก็กินได้แต่ว่าเราบ่มีเงินซื้อตอนนี้ เบิดตั้งนี่ เบิดแต่ตัวหัวอาหารอยู่นี่
นี่แหละครับคือบรรยากาศนะครับเนาะที่ บ้านจิกนะครับเราเสือโกกนะครับคือบ้านลุงตายนะครับเนาะ เพิ่น กะมาอยู่นี่แหละครับปกตินะครับ เพิ่นใหญ่แต่นี่ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับด้านหลังก็สิเป็นป่าครับพี่น้องนะครับบรรยากาศด้านหลังก็สิเป็นป่า นะครับเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เพิ่นก็มาเฮ็ด หม่องเลี้ยงหมูไว้ นะครับซึ่งมาเลี้ยงหมูให้ผมนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับอยาก เลี้ยงหมูพันธุ์นี้นะครับก็ลอง search เข้าไปใน Google เบิ่งนะครับเนาะ นะครับถือว่าเป็นรายได้ดีอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ที่มาชมคลิปนะครับอยาก ลองเลี้ยงหรือว่า เลี้ยงไว้เล่นเบิ่งเล่นก็ได้นะครับเนาะ นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ให้การติดตามนะครับให้การรับชมนะครับคลิปครูตั้มก็ให้พี่น้องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินก็ขอให้ได้เงินครับคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินไหลนองทองไหลมาเบิดสุขุสุขคนครับขอบคุณหลายๆครับ